สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม วันนี้นะครับเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่องของตะวันหัวใจเกษตรนะครับกับผมตะวันนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เท้าเปล่าเพื่อสังคม ภายใต้การดูแลของอาจารย์สมบูรณ์สิริสังเสริญนะครับผม ซึ่งศูนย์ตรงนี้ก็อยู่บริเวณ ในเขตของอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับผม ก็ วันนี้นะประเด็นที่ผมอยากจะมาพูดคุยก็ไม่มีอะไรเยอะนะเป็นเรื่องของ เจ้าใบไม้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาช่วยทางศูนย์นะครับ ตัดหญ้าแล้วก็เก็บกวาดใบไม้นะครับ ทั้งหลายที่ อยู่ในบริเวณศูนย์แห่งนี้นะครับ ซึ่งก็มีปริมาณเยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วมันก็เลยทำให้ผมคิดได้อยู่ ประเด็นหนึ่งนะที่เลยอยากจะมาคุยครับว่า จริงๆแล้วผมว่าคือธรรมชาตินะครับสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ได้ดีลงตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามนุษย์เรานะครับก็คือไม่เข้าใจนะครับ ก็คือมองว่า หลายๆคนนะก็คือมองว่ามันเป็นขยะใช่ไหมครับ มองว่ามันเป็นขยะแล้วก็ทำยังไงครับ แล้วก็ เอามันไปเผาบ้างครับ เอาไปทำลายนะครับ ซึ่งเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่า คือแปลกใจไหมครับว่าเราแทนที่เราจะเอาใบไม้เหล่านี้ เอามาทำเป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ เอามากองมาหมักทำเป็นปุ๋ยแล้วก็มาใช้นะครับ เรากลับไม่ทำแบบนั้นส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนมากเลยนะครับ เอาไปเผาทำลายนะครับ แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยนะครับ <laughs> ไปซื้อปุ๋ยมาใช้นะครับ ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่อะเนาะนะครับ ก็ไม่รู้สิครับว่าเกษตรกรท่านอื่น หรือว่า ชาวบ้านชาวสวนทั่วไปนะครับเขาคิดกันแบบไหนนะครับ ซึ่งแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งแหละที่ผมเชื่อว่าเขาก็ทำอยู่นะครับ แต่ก็ยังมีเป็นส่วนน้อยนะครับที่ ทำแบบที่เราว่านะครับเนาะก็ผมก็เลยมากวาดใบไม้ ผมก็เลยคิด ได้ว่าเนาะ ใบไม้เรามากวาดใบไม้ จริงๆเราก็เหมือนมันก็เหมือนกับเรามากวาดเงินนะเพื่อนๆมันก็เหมือนเรามากวาดเงินนั่นเอง ซึ่ง เงินเนี่ย มันก็เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่อยู่ที่ว่า ใครนั้นจะ รู้แล้วก็จะเข้าใจนะครับ เอามันมาใช้ให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ซึ่งใบไม้เนี่ยผมมองว่ามันก็คือทรัพยากรที่มีคุณค่ามากๆเลยนะครับผมเราสามารถนอกจากที่มันเอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยให้กับพืช ในสวนในไร่ของเราได้แล้วนะครับ มันก็ยังเป็นประโยชน์ให้แก่ พวกจุลินทรีย์นะครับ พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อยู่ใต้พื้นดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนเอยนะครับ หรือว่าตัวหนอนตัวอะไรต่างๆ แมลงต่างๆนะครับ ที่อยู่ใต้พื้นดินนะครับ มันก็คือเรื่องของวงจรเนาะการใช้ชีวิตของสัตว์เล็กๆพวกนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะไปช่วยทำให้พืชผลทางการเกษตรของเรานั่นแหละดีนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็ผมอยากจะฝากถึงนะครับกับ คนที่ ชอบเผา <laughs> นั่นเองเนาะ ก็คือผมก็ไม่ได้ว่าจะโจมตีท่านหรอกครับว่า คือยังไงนะครับเพียงแต่ว่าคือผมอยากจะรณรงค์มากกว่าแล้วกันนะครับเนาะว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับผมไม่อยากให้เผานะเพราะว่าการเผาเนี่ยมันมีแต่ เสียกับเสียเท่านั้นนะครับผมมันทำให้ชั้นบรรยากาศโลกเรานะครับก็ถูกทำลายไปด้วยนะครับโลกเราก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับควันใช่ไหมครับ ทำให้ ภูมิเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์นะครับ การมองเห็นในบ้านเมืองเรานะก็ยิ่งมีแต่หมอกควันนะครับมันก็ไม่มีอะไรดีเลยผมมองว่านะแล้วก็คนที่สูดดมเข้าไปในร่างกายก็มันก็เสียก็ย่ำแย่อีกนะครับ ก็แค่อดทนรอสักหน่อยหนึ่งก็คือด้วยการที่เราก็เอามันเก็บมาหมักนี่แหละ นะครับเอามาทับถมไว้นะครับเอามาหมักท่านอาจจะหมักกับ พวกมูลวัวนะครับมูลสัตว์ต่างๆก็ได้มูลขี้ไก่อะไรเงี้ยแต่ถ้าง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเราไม่มีเราไม่อยากยุ่งยากก็คือเอามากองรวมกันไว้แล้วก็รดน้ำแค่นี้แหละครับผมให้มันได้ความชื้นครับเท่านั้นนะครับผ่านไปสัก 3-4 เดือนนะครับมันก็จะย่อยสลายของมันไปเองตามธรรมชาตินะครับแล้วเราก็นำใบไม้พวกนี้แหละครับเอามาใช้ในเรื่องของพืชสวนนะครับใน การเกษตรของเราได้นะครับผมซึ่งผมก็อยากจะฝากถึงนะครับให้กับเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมนะครับที่ มีความตั้งใจนะครับมีความสนใจก็ช่วยกันนะครับทำนะครับแล้วก็รณรงค์นะครับผมว่าไม่อยากให้เผากันนะครับผมครับก็มาช่วยกันกวาดใบไม้นะครับให้มันเป็นเงินนะครับมาช่วยกันกวาดเงินนะครับแล้วก็ทำให้มัน งอกเงยนะครับใบไม้เนี่ยมันหล่นลงมาครับ มันก็เราก็เก็บไปทำปุ๋ยนะมันก็ไม่มีกันหมดแล้วมันก็หล่นมาอีกนะครับก็เหมือนต้นหญ้านะครับที่เราตัดนะครับตัดไปเรื่อยๆมันก็ออกมาเราก็ตัดอีกตัดออกตัดไปอีกมันก็ออกมาอีกนะครับนี่แหละนี่คือความมหัศจรรย์ของ การสร้างของโลกนะครับของธรรมชาติที่ สร้างมาดีแล้วนะครับซึ่งก็ช่วยกันนะครับรักษาโลกของเราให้มันน่าอยู่แบบนี้ต่อไปนะครับไม่อยากให้มันถูกทำลายไปมากกว่านี้เลยครับผมก็โอเคสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ในคลิปหน้าเราคงจะได้เจอกันในเรื่องต่อไปยังไงก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตามนะครับผมครับสวัสดีครับผมครับ บ๊ายบาย